สวัสดีครับพี่น้อง พบพ้อกับช่องฟลุ๊ค
คร
ขวัญัใจ
บ
ลำเพลิน Official ครับ หูนั่นน่ะ หันมาเบิ่งดู
ทำไมอ่ะ
<laughs> คือเจ้าของมันคัก
ไม่ได้ไอ้เต้าใหม่มาอีกแล้ว
ไหนไอ้ต้าวใด มันคือโตอิหยังน่ะ เดี๋ยวปิดพัดลมก่อน
<laughs>
อัน
น่ารักไป
ฮะ
มันนิ่มมากเลยนะจับดูดิ
ไส ว้าว
มันนิ่มแบบนิ่มมากอ่ะ
มันนุ่มอะ มันมีประโยชน์อะไรบ้าง
กันแดด กันหนาว
<laughs> กันหนาว ฉันบ่มักแนวนี้ รู้บ่ฉันมักแบบใด ฉันมักแบบบีบหางมันแล้วกระดิกหู ดิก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 แหม
เอา
นะครับอะ
เงียบทำไม
ฮะ บ่ กำลังสิเว้า อย่าสวน อย่าสวน กำลังมันสิไปบ่เป็นเดะบัดนี้ แฮ่งหลายมื้อแฮ่งหลายวันแฮ่งเบลอ อุ๊ย เขาเตรียมพร้อมเลยอะ <laughs> เตรียมเขียนรายชื่อแล้วติ <laughs> อั่น เป็นไงบ้างความรู้สึกหลังจากที่ปล่อยเพลงไป ผลตอบรับ
อุ้ย สุด
รอบหน้าเอาหมอลำบ่
ดีใจมากแล้วก็แบบว่าภูมิใจอยู่นะ แต่ว่าคนดูเยอะอยู่เด้อ
คนดูหลายอยู่ อั่น สิมีพี่น้องสงสัยนะครับว่า อั่น อัน ไอ้ที่ทำมาเนี่ย คือ คือผู้ใดแต่ง จะบอกว่าคนแต่งชื่อหมอลำขวัญใจศรีหงสาเสียงพญาหงส์นะครับ
ใจ พี่ปุ๊กนั่นแหละ
วงเล็บ วงเล็บ ฟลุ๊ค ขวัญใจนะครับ เพชรบ้านแพง
ไม่ใช่พ่อแล้ว
<laughs> คนละเพลงเนาะ
อาจจะเข้าใจผิด
อันนั้น อันนั้น อันนั้นอาจจะเป็นเพลงในอนาคตที่จริงจังของน้องปายก็ได้เนาะ เป็นเพลงที่แบบว่าออก ออกค่ายลำเพลินก็ได้เพลงนั้น แต่ว่าเพลงนี้ก็คือเฮ็ดมาเพื่อตอบแทน FC ขอบคุณและเซอร์ไพรส์ FC เนาะ แม่นบ่ บัดทีนี้ ถ้าสมมุติว่าผลตอบรับรอบนี้มันดี รอบหน้าอาจจะมีทำ แต่คือเราก็เฮ็ดเป็นคอนเทนต์ไปแม่นบ่ เพราะว่าเราบ่ได้เฮ็ดแบบ
เราไม่ได้มีงบอะเราต้องพูดอย่างนี้
จริงจังแบบว่าออกเพลง
เราไม่ได้มีงบ เข้าใจไหม
แม่น ถ้า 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 ถ้าแบบนั้นน่ะแต่ว่าแต่ว่าจะทำแบบนี้คือจะปรึกษาบอสตลอด
ก็คือ ใช่
จั่ง จั่งเพลงนี้คือสิออกอะ ไอ้ เอา เอารอบแรกคือกังวลแล้วเดะ กังวลว่า เอ้อ มันสิมีอิหยังเกิดขึ้นบ่วะ ก็เลยแบบเข้าหาบอสเลย สรุปคำ คือ คือตอนพิมพ์ไปคือแบบแอบคิดในใจเดะ กูสิได้ปล่อยบ่วะ สิได้เฮ็ดบ่วะ บัดทีนี้
ก็คือแบบว่า
รู้บ่ พอพิมพ์ไปปึ๊บ บอสตอบทันทีเลย แบบว่าพิมพ์ไปใช่ไหม แล้ว แล้วทีนี้
แกพิมพ์ไปว่าอะไร
พิมพ์บอกว่า อ่า ขออนุญาตทำเพลงเซอร์ไพรส์ อ่า FC แล้วเป็นของขวัญให้ FC ได้ไหมว่าซั้น เออ พิมพ์บอกบอสบอกว่าสิเฮ็ดจั่งแบบ แบบ แบบนี้แบบนี้นะ ทีเนี้ย ตอนแรกคือแบบ <tsk> เฮ้ย บอสสิอนุญาตบ่วะ สรุปบอสบอกว่าได้ได้ลูกพะนะ ก็เลยแบบ จั่งซี้เลย ก็เลยแบบจัดสรรจัดส่วนลงเลย เออ เพราะว่าก็มี ก็มีหลายคอมเมนต์ที่พูดมาบอกว่า อ่า อิหยังนะ ได้ขออนุญาตบอสไหม อิหยังประมาณนี้ ก็คือ
เออขออนุญาตเรียบร้อย
อันนี้คือเฮ็ดถูกต้องตามขั้นตอนทุกอย่าง เพราะว่าตัวผมเองก็คือเพิ่ง เพิ่งเข้ามาในองค์กรใช่ไหม อ่า อะไรถูกอะไรผิดก็ยังไม่รู้ อะไรที่ไม่แน่ใจก็คือถามบอสไปเลยจบ เราบ่ต้องไปต้องถามคนนั้นคนนี้แม่นบ่ ถ้าเกิดถามต่อต่อกันมันสิไปบ่คือกันเดะ อะ ถามคนหนึ่งว่าจั่งหนึ่ง ถามคนหนึ่งว่าจั่งหนึ่งแม่นบ่ ถ้าคาใจเลยก็คือถาม
เอางี้ เอาให้เข้าใจก่อนก็คือ
ผู้เพิ่นตัดสินใจเลย
ที่ที่คลิปมันออกมาเป็นแบบนั้นเสียงเป็นแบบนั้นก็คือเราไม่มีงบหนึ่งอย่างนะเราไม่มีงบ
บ่มีงบหนึ่ง ว่าติ
แล้วอย่างที่สอง
สถานที่
มันไม่เอื้ออำนวยกับเรา เพราะว่าเราทำงานทุกวันใช่ไหมล่ะ
แม่น สถานที่ด้วย
เราไม่มีวันว่าง มันเลยแบบนั่นแหละ แล้ว
แต่ว่า
เราเวลาเราอัด
แต่ว่ารอบหน้า
แล้วแล้วเราใช้โทรศัพท์อัดด้วย
แม่นใช้โทรศัพท์อัดแม่นบ่
มันก็เลยแบบ
แล้วไม่ได้ใช้ไมค์ด้วย แล้วทุกอย่างคือบักฟลุ๊คเป็นคนจัดการปันส่วนทุกอย่าง
มันก็เลยจะแบบ
ตั้งแต่ ตั้งแต่แต่งเพลงอัดเสียง แล้วก็ถ่ายทำ เอ็ม วี บักฟลุ๊คเฮ็ดผู้เดียวเบิด แต่ว่าถ้าเกิดผลตอบรับรอบนี้ดี รอบหน้าอาจจะมีผู้ช่วย อาจสิส่งเสียงไปมิกซ์นะครับ ก็ต้องดูอีกที แต่ว่าก็ ก็ยังยืนยันคำเดิมว่าไม่มีการจดลิขสิทธิ์หรืออะไรใดๆทั้งสิ้น แล้วก็ทำเพื่อให้ เพื่อตอบสนองความต้องการของ เอฟ ซี เนาะ เพราะว่าหลายหลายคนก็บอกก็อยากฟังปายร้องเพลง แต่ว่าฟังปายร้องเพลงแต่ละทีเมื่อลงช่องแล้วใช่ไหม ปัญหาที่สิเกิดคือลิขสิทธิ์แม่นบ่ ซึ่งต้องลบ แล้วจะต้องมาทำคลิปบ่อยๆ ไลฟ์บ่อยๆ ตลอดอย่างเงี้ย ซึ่งมันบ่ไอ้โอเคแม่นบ่ใน ณ จุดนี้ เพราะว่าบางทีเราก็มีเวลาบ้างไม่มีเวลาบ้าง ก็เลยตัดสินใจแต่งเพลงมันไปเลยเป็นของเราไปเลย ไม่มีลิขสิทธิ์ด้วย อยากร้องตอนไหนก็ร้องใช่ไหม ดองคลิปถิ้มไว้ก็จบแม่นบ่ เอฟ ซี อยากฟังก็ฟังได้เลยทันทีจั่งซี้ อันนี้คือจุดประสงค์เนาะพี่น้อง เพื่อหลีกเลี่ยงลิขสิทธิ์ แต่ว่าถ้าในอนาคตเพลงที่เราทำขึ้นมาอย่างเงี้ย แบบถูกตาหรือว่าถูกใจ เอฟ ซี พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี จั่งซี้เนาะ ก็อาจจะมีการพัฒนาบทเพลงนั้น หรืออาจจะมีการแต่งบทเพลงใหม่ขึ้นมาให้น้องก็ได้ในอนาคตนะครับ และอีกอย่างหนึ่งก็เป็นการโชว์ฝีมือของผมนำนะครับว่า อ่า ผมมีความสามารถมากน้อยแค่ใดอิหยังประมาณนี้ เป็นการโชว์ศักยภาพของแต่ละคนเนาะ น้องปายก็โชว์ศักยภาพของน้องปาย ฟลุ๊คก็โชว์ เอ่อ ศักยภาพของน้องฟลุ๊คไปจั่งซี้ <laughs> จั่งใด มันเพลินปานนั้นเลยติลูก <laughs>
เออ มันจะกระจี้
<laughs> แล้วทีนี้มื้ออื่นเล่นอยู่ไส ศรีสะเกษคือเก่า
ศรีสะเกษ
เฮ้ย แต่ว่า อั่น เรา เราคุยกันว่างหั้น บอกว่าอยากไปศาลแม่ฮันนี่เนาะ
สามแม่
แต่ว่าเดี๋ยวต้องเสิร์ชเบิ่งอีกทีว่าอยู่ไกลบ่ ถ้าไกลก็จะไม่ไป แต่ถ้าใกล้ก็จะไป เพราะว่าตั้งแต่น้อยน้อยติดตามผลงานเพิ่นมา วอนพี่มีรักเดียว ไอ้ น้ำตาหล่นบนขอบเตียง สาวกาฬสินธุ์ ไอ้อิหยังนะ สิ้นรักบ่ แม่นบ่ หลายบทเพลง ฟังมา เอาอีหลีเดะ หัวแต่มารู้หว่างสี่ห้าปีคืนหลังนี้เดะว่าเพิ่นบ่ยังแล้ว แต่ก่อน แต่ก่อนนี่สิฟังมา
มีน้ำเกลือไหม
ฮะ
น้ำเกลือ
ฮะ
น้ำเกลือ
น้ำเกลือ น้ำเกลือเหี่ยใส่กระเป๋าถิ้มเบิดแล้ว จักแหล้วเนาะ เอ้อ จะพูดถึงเว้า เว้าฮอดเรื่องน้ำเกลือเด้อ สิเว้าถึง จุกมันเนาะ มันเป็นจุกตัดแม่นบ่ เมื่อเราตัดไปแล้วแหม แล้วมันสิเป็นน้ำย้อยลงป๊อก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 เฮ็ดให้กระเป๋าเราเปียกชื้นเบิดเลย ของเสียหายเบิดเลย ทำไมเขาไม่ทำมาเป็นจุก เหมือนแอลกอฮอล์แหมเนาะ เวลาใช้เสร็จก็จุกปิดแล้วก็ปิดฝาตืมจั่งซี้ ป้องกันการเหี่ยไหล เดี๋ยวจักหน่อยสินั่งแต่งหน้าแล้ว เพราะว่าบ่ได้อัปเดตคลิปในช่องมา เพื่อการนี้โดยเฉพาะเลยแบบว่า ให้พี่น้องเปิดเข้ามาปึ๊บก็เจอเลยรุจิราวอนแฟนเนาะ <laughs> ทีนี้หลังจากนี้ก็สิลงคือเก่าแล้ว บัดนี้ก็ให้พี่น้องค้นหาเอาเด้อ รุจิราวอนแฟน แต่ว่า teaser อะยอดแบบ
เป็นหมื่นอ่ะ
แม่นพุ่งไวมาก แต่ว่าเพลงไม่ค่อยเท่าไหร่ สงสัย อั่น บ่ขึ้นแจ้งเตือนหรือเปล่า เป็นเพราะไม่ค่อยได้ลงคลิปหรือเปล่า ไม่รู้ โอเคครับพี่น้อง คลิปนี้สิลงไว้ส่ำนี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ ฝากกดไลก์ กดแชร์ และกดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องฟลุ๊ค ขวัญใจ ลำเพลิน OFFlCAL ด้วยนะครับ แล้วก็ฝากไปติดตามช่องน้องปายด้วยนะครับ ลำเพลิน OFFlCAL คือกันเนาะ พิมพ์ว่าปายรุจิราเนาะแม่นบ่ ขึ้นเลยนะครับพี่น้อง ไปติดตามนำเด้อครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย